นักเรียนคะ วันนี้เรามาทบทวนเรื่องความแปรปรวนรวมนะคะแปรปรวนรวม ในกรณีที่1คือค่าเฉลี่ย เท่ากันนะคะ สูตรง่ายๆความแปรปรวนรวมเท่ากับ ข้อมูลกลุ่มที่1คูณ ความแปรปรวน กลุ่มที่1บวก ข้อมูลชุดที่2คูณความแปรปรวนรวมของความแปรปรวนของกลุ่มที่2ไปเรื่อยๆนะคะจนถึงกลุ่มที่ K นะคะ ทีนี้ตัวหารนี่ก็จะเอาจำนวน ข้อมูลกลุ่มที่1ที่2ที่3ไปเรื่อยๆจนถึงกลุ่มที่ K นะ บางตำรานี่เขาก็เขียนรวมงี้เลยเป็นซิกมา n n ที่ i นะฮะ แล้วก็ s กำลังสองของกลุ่มที่ i นั่นก็คือความแปรปรวนของแต่ละกลุ่มเมื่อ i เท่ากับ1ถึงอะไรคะ มันมีกี่กลุ่ม k กลุ่ม ตัวหารข้างล่างก็จะหมายถึงซิกมา n i เมื่อ i เท่ากับ1ถึง k เช่นเดียวกันนะเพราะมันมี k กลุ่มนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเขาเขียนสูตรแบบนี้ความหมายมันก็คือตัวนี้นั่นเองนะคะ ในกรณีนี้ กรณีที่1นะค่าเฉลี่ยเท่ากัน ไม่ว่าสอบกี่ครั้งนะ ค่าเฉลี่ย ของกลุ่มที่1ก็เท่ากับค่าเฉลี่ยของกลุ่มที่2ซึ่งก็เท่ากับค่าเฉลี่ยของกลุ่มที่3นักเรียนดูการแก้ปัญหาโจทย์นะคะ เขาบอกว่าผลการสอบเก็บคะแนน3ครั้งซึ่งมีคะแนนเต็มเท่ากันดังตารางปรากฏนี้จงหาความแปรปรวนรวมเขาไม่ได้บอกนี่ให้ขอให้เราเข้าใจนะคะมันเข้ากรณีที่ ค่าเฉลี่ยเป็นไงคะเท่ากันนะคะ ทีนี้เรามาดูว่า <coughs> ในส่วนที่โจทย์กำหนดเนี่ยนะคะเราจะหาความแปรปรวน แต่ตอนนี้มันเป็นส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐาน ดังนั้น สิ่งที่เราจะต้องเพิ่มเติมในตารางนี้ก็คือ ความแปรปรวน นะคะยกกำลังสองเลย5 5 25ตัวนี้ก็3 3เป็น9ตัวนี้เป็น4 4 16เพราะ ในส่วนที่เราเพิ่มนี้เราจะแทนค่าในสูตรตอนนี้มี กี่กลุ่มคะ3กลุ่ม3ครั้งเพราะฉะนั้น สูตรของเราเราก็ตัดเอา ก้อนนี้มาแทนนะคะ ทีนี้เรามาดูความหมายว่าคำว่า n1 คืออะไร นี่คือ n1 อันนี้คือ n2 อันนี้คือ n3 นะตัวนี้คือ ความแปรปรวนของ ครั้งที่1ครั้งที่2อันนี้ก็ครั้งที่3เข้าไปนะคะ จากสูตรข้างบนนะคะเพราะเราก็ใช้วิธีการแทนค่า ง่ายๆเลยนะคะ ความแปรปรวนรวมนะคะก็เท่ากับ n1 s1 กำลัง2บวกด้วย n2 s2 กำลัง2บวกด้วย n3 s3 กำลัง2นะคะหารด้วย n1 บวก n2 บวก n3 นะคะ ทีนี้เราก็แทนค่าลงไปนะคะ n1 เราเห็นแล้วคือ 10ความแปรปรวนรวม นะอย่าลืมนะ แปรปรวนนะไม่ใช่ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานนะคะวันเขากำหนดส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานมาให้เราต้องหาตัวความแปรปรวนนะคะความแปรปรวน นะ เอาตัวนี้มาแทนอันนี้ก็จะเป็น25บวกด้วย อันนี้ก็เป็น10คูณด้วย20คูณด้วย9นะคะตัวนี้ก็จะเป็น25คูณด้วย16ทั้งหมดหารด้วย n1 คือ10บวก20บวก25กลุ่มแรกเราคูณกันได้250 20คูณ9ได้180 25คูณ16ได้400หารด้วย ข้างล่างรวมกันได้55นะคะ ข้างบน รวมกันแล้วได้830นะคะหารด้วย55ทีนี้มันไม่ลงตัว หารได้โดยประมาณ 15.09 นะถ้าจะตอบเป็น ตัวตำแหน่งที่3เนี่ยมันได้0แล้วถ้าตอบ2ตำแหน่งมันก็โดยประมาณเท่าไหร่คะ 15.09 นั่นเองนะเพราะฉะนั้นตัวนี้ค่านี้ คือความแปรปรวนรวมนะคะ นะคะ ทีนี้มัน ถ้าบังเอิญว่าตอนนี้มันจบแล้วล่ะคำตอบเขาถามหาความแปรปรวนรวม ทีนี้เราลองดูข้อสังเกตถ้าบังเอิญว่า โจทย์เขาถามต่อว่า ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานรวมคือเท่าไหร่เราก็เอาความแปรปรวนรวมมาเลยนะคะมาใช้เลยก็เป็น square root ของ830ส่วน55หารให้เรียบร้อยข้างในนะคะ ก็จะได้โดยประมาณ 3.88470 ไปเรื่อยๆนะคะถ้าครูเขาต้องการทศนิยม1ตำแหน่ง เพราะเลข8ตัวนี้นะคะ8ตัวนี้เราปัดขึ้นเพราะว่ามันมีค่า ตั้งแต่5ขึ้นไปก็เป็นอะไรคะเป็น9แต่ถ้าครูเขาต้องการ2ตำแหน่ง2ตำแหน่ง เราก็ไปปัดตัวที่3อันนี้เลข4ยังไม่ถึงครึ่งคือ5 6 7 8 9ถึงจะปัดขึ้นเพราะฉะนั้นเราก็ปัดทิ้ง ดังนั้นถ้า2ตำแหน่งก็จะได้เป็น 3.88 นะคะ นี่คือ ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานรวม แต่โจทย์ข้อนี้เขาถามหาความแปรปรวนรวม และเขาไม่ได้ระบุ นะคะไม่ได้ระบุลักษณะโจทย์แบบนี้ขอให้นักเรียนเข้าใจว่ามันเป็นกรณีที่เป็นไงคะค่าเฉลี่ยเท่ากันนะคะดังนั้น สิ่งที่เธอต้องสังเกตเนี่ยนะคะดูว่าโจทย์เนี่ย เขามาอย่างเงี้ย S โจทย์ไม่ได้หา S กำลังสองเราจะต้องเพิ่มเข้าไปนะคะ5 5 25 3 3เป็น9 4 4 16เพื่อที่จะมาแทนในนี้นะคะ เพราะว่าพูดถึงอะไรคะเขากล่าวถึงความแปรปรวนความแปรปรวนคือกำลังสองของส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานนั่นเองนะคะ ทีนี้ถ้าเขายังถามต่อถึง ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานรวมเราก็เอาความแปรปรวนรวมเนี่ยมาคำนวณได้เลยนะคะ โอเคนะคะ